อ้าว วันนี้เราเจอป้า เรามีอะไรจะให้ป้าแกเป็นไงป้าเหนื่อยไหม
โอ้ยทั้งเหนื่อยทั้งหอบ
โอ้ยไม่เจอกันนานเลยจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวจะขวางทางเข้าเดี๋ยวผมยกมาให้ เดี๋ยวผมยกมาให้ถุงเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรขวดเนาะขวด
จ้ะถ้ายายไม่เป็นหอบก็ไม่เท่าไรหรอก
กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
ฝนจะตกก็เลย เมื่อวานก็ออกมาเราต้องขี่เข็นกลับ เพราะว่าโควิดมัน
นี่ครับถุงเอ้ยไป
มีถุงเดียวใช่ไหม
นี่ให้แล้วครับ
นี่นะ
อุ้ยไม่ต้องไหว้ผมไม่ต้องไหว้ผมโหป้าก็
ขอจะเลย
เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด รออีก
ป้ามีแมสใส่เปล่า
เอาแมสให้แกด้วย โหมีน้ำใจเนี่ย นี่แมสอุ้ยไม่ต้องไหว้ป้า
ไอ้ป้าอย่าไหว้หนู
นี่
โอ้
มันจะเลย
อันนี้หนูให้ป้าไปกิน
นี่เอา ให้ลองกองไปด้วย
โอ้
แอลกอฮอล์ไหมนี่แอลกอฮอล์ไว้ฉีด
อ๋อเขาไว้ฉีดป้าโควิดป้าต้องระวังตัวนะเจอคนเยอะๆ
แอลกอฮอล์ไว้ฉีดนะ
ป้าอันนี้หนูให้ป้าไว้เป็นค่ารถไปหาหมอ
ค่ารถค่ายาอ่ะ
เนี่ย
นะเอาไปเป็นค่ารถไปหาหมอป้า
อุ้ยไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
จำเริญนะลูกนะ
จ้าสาธุ
เรามีน้ำใจ
ขอให้ลูกเลี้ยงตลอด
ค่ะ
ปกติให้ตลอด
ไปนะลูกนะอยู่ดีมีสุขลูก
สาธุครับ ไปเอานั่นอยู่ข้างเครื่องซักผ้ามาเทให้แกอีก
น้ำมันเต็มแล้ว
ขวดไม่ขวด
อ๋อ
มันไม่เต็มหรอกมันได้นิดเดียว
ดูแลตัวเองดีๆป้าโควิด
ฉะนั้นนะเมื่อวานเขาบอกโควิดมันเยอะก็เข็นกลับ
เดี๋ยวเอาขนมไปกินด้วย
ถ้ายายไม่เดือดร้อนค่าบ้านเขาเดือนนี้ค่าต้องจ่ายค่าบ้านเขาไง
เดือนเท่าไหร่ป้า
ปีหนึ่ง9,600 บาท
อ๋อ
แต่ปีนี้เขาลดให้
อ๋อ
เหลือ 4,000 เพราะตาเสียไง
อ๋อ
ตาเขาเสียเขาไม่ลดให้หรอก
ธรรมดานะสู้ๆกันไปสู้ๆกันไป
นะเขาจะเหลือลุงเรืองตลอดไปนะลูกนะ
แป๊บหนึ่งป้าเดี๋ยวผมเอาขนมให้ก่อนขนม คนนี้มีน้ำใจ
ข้าวกล่องมีคนเขาให้มาแล้ว
อ่ะแบ่งๆกันไป
เอาขนมไปทานค่ะ
คนเรา
หนูไปโรงพยาบาลมาซื้อมาพอดี
เหรอ
ป้าแข็งแรงนะ
โควิดเยอะจ้ะ ยันไม่แข็งแรงเป็นทั้งไตเป็นทั้งหอบ สารพัดโรคเนี่ยหาแต่หมอ
จ้า
ไปสบายแล้วยายได้ขวดเยอะทีเนี้ยวันนี้
จ้าวันนี้เนี่ย
ครับ
เก็บไว้ชาวบ้านเขา
โชคดีครับยาย
จ้า